เรามาตำกันเลย
เอาเชฟไม่ตำกระเทียมกับพริกพร้อมกันเหรอ
ไม่ครับเราจะตำทีละอย่างอ่ะมันจะได้ละเอียดง่ายกว่า จริงๆอ่ะเชฟเริ่มเด็ดใบกระเพรามันก็เลยเป็นอย่างนี้แหละ เอาแล้วนะครับเอ้ยไม่ใช่เอาแล้วนะครับผมก็ทำเมนูกระเพราไข่ดาวเสร็จเป็นที่เรียบร้อย
หอมมะเนี่ยใช้ได้เนี่ย
อาจจะเหลือแล้วเยี่ยวหมาเต็มๆนี่กินด้วยกัน
ไม่กินเลยกูไปแล้ว
นี่
ไม่เอา
กินด้วยกัน
ไม่เอากูไปแล้ว
กินด้วยกันนะ
คลิปวิดีโอนี้สามารถรับชมได้ทุกเพศทุกวัย เด็กๆก็ดูได้ผู้ใหญ่ก็ดูดี เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรหาขนมของขบเคี้ยวเครื่องดื่ม มากินระหว่างชมคลิปนี้ด้วย เด็กๆน้องๆหนูๆควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่หรือกำนัน คลิปอาจมีเนื้อหาคำพูดที่ไม่สุภาพ โปรดใช้จักรยานในการรับชม
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน
สวัสดีชาวโลกและชาวนอกโลกทุกคนด้วยนะครับ
ตอนนี้ท่านกำลังชมอยู่กับช่องอะไร
รอรี่ Channel
ลอรี่ Channel ครับ สำหรับคลิปนี้ครับ EP นี้ครับ วันนี้ผมจะมีเจ้าหนึ่งลูกชายผมนะครับจะมาเป็นเชฟ ทำอาหารเมนูที่ชื่อว่าอะไรลูกชื่อว่าอะไร
กะเพราไข่ดาวครับ
กะเพราไข่ดาวเอ๊ะมีแต่กะเพราหมู ไข่ดาวมีด้วยเหรอ
มี มันเป็นสูตรของเชฟจากนอกโลกมาให้ผมครับ
เอาเหรอ โอเคครับเดี๋ยววันนี้เราไปดูกันนะครับว่าเชฟหนึ่งบุรพานี้จะทำ ผัดกะเพราไข่ดาวได้อร่อยแค่ไหนเป็นเมนูส่วนตัวหรือว่าเมนูมีอยู่แล้ว
มันมีอยู่แล้ว
อ๋อเหรอ วันนี้นะครับเจ้าหนึ่งบุรพาก็จะมาทำ ผัดกะเพราไข่ดาวครับดูสิว่ามันจะอร่อยแค่ไหนครับผมไปติดตามชมกัน อะไรเชฟอะไรหลุด
พัด
<laughs> อะไรกันเนี่ย
อะไรกันนี่มันหลุดได้ไง
โอ้ โบกไฟจนพัดหลุดเลยเหรอ
ใช่มันหลุดได้ไง
โอ้โห
อาจจะมีพลังงานอยู่บางอย่างอยู่ตรงนี้ก็เป็นได้
เอาละครับช่วงนี้เชฟหนึ่งของเราก็กำลังก่อไฟอยู่นะครับ วันนี้เชฟหนึ่งของเรานั้นก็จะใช้เตาถ่านนะครับแทนเตาแก๊สเพราะว่าการหุงด้วยเตาถ่านนั้นจะทำให้รสชาติอร่อยมากๆเลยนะครับ
โอเคครับระดับแรกนะครับเราก็จะมาทอดไข่กันก่อน เป็นไงไปดูกันเลยนะครับใส่น้ำมัน ใส่เลย อ้าวไม่ได้เปิด What the fuck? ใส่เลย พอเปลือง นะฮะแล้วก็รอน้ำมันร้อนนะรอน้ำมันร้อน ถ้าอยากให้ร้อนเร็วๆนะฮะเราต้องด่ามัน เฮ้ยรีบร้อนดิเฮ้ยเร็วๆโอ้โหสักเช้าอ่ะเฮ้ย ร้อนแล้วครับ
เอาละครับ ตอนนี้เชฟหนึ่งก็กำลังเริ่มทอดไข่ดาวแล้วนะครับ กับเมนูที่มีชื่อว่า ไข่ดาวผัดกระเพรานะครับ ตอนนี้เชฟหนึ่งก็ทอดไข่ยางขมักเขม้นเลยครับท่านผู้ชม
เอ้าเชฟทำไมวางอย่างเงี้ย
น้ำมันร้อนเกิน
<laughs> ฮะเชฟ ฮะ
คุมไฟในเตาไม่อยู่
โอ้ไฟเตาถ่านแรงเหรอ
ใช่
อันนี้คือที่วางภาชนะใช่ไหมเชฟ
ใช่ครับ
โอ้โหลูกทุ่งเหลือเกิน
โอเคครับต่อไปเราก็มาตำกระเทียมกับพริกนะครับ โอเคเรามาตำกันเลย
เอาเชฟไม่ตำกระเทียมกับพริกพร้อมกันเหรอ
ไม่ครับเราจะตำทีละอย่างอ่ะมันจะได้ละเอียดง่ายกว่า
เหรอ อ๋อนี่คือสูตรเชฟนี่คือต้องทำกระเทียมก่อนใช่ไหม
ใช่แล้วแต่
ไม่พร้อมกัน
พร้อมกันก็ได้แล้วแต่เชฟจะทำทีละอัน
อ๋อทำทีละอย่างกระเทียมก่อน
ใช่ ใช่ครับ
กระเทียมกับพริกตัวนี้ละเอียดยัง
ยังอันนี้ยังหยาบๆอยู่
ยังหยาบอยู่ เชฟจะต้องตำให้ละเอียดขนาดไหน
ไม่ต้องละเอียดมากครับเอาแค่พอหยาบๆนิดหน่อยก็ละเอียด
นี่ครับเรามาดูฝีมือเชฟหนึ่งครับวันนี้จะทำผัดกระเพราไข่ดาว ดูซิว่ารสชาติจะเป็นยังไง มั่นใจขนาดไหนเชฟ
มั่นใจเกิน 2%
เกิน 2% เขามีแต่มั่นใจเกิน100ไอ้ตูด <laughs> นี่ครับเจ้าลูกชายครับเชฟหนึ่งครับ วันนี้จะมาเป็นเชฟแทนพ่อ เมนูของเขาก็คือทำเมนู ผัดกระเพราไข่ดาวครับต่อไปเขาก็จะเอาไข่ดาวที่ทอดได้แล้วเสร็จเมื่อกี้นี้นะครับก็จะมาทำการหั่นเป็นชิ้นๆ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 นะครับ เอาเชฟอันนี้คือไข่ดาวที่ทอดเสร็จแล้วใช่ไหม
ใช่
ต่อไปเชฟทำอะไร
หั่น
จะหั่นใช่ไหม
ให้เป็นชิ้นๆ
ชิ้นใหญ่ขนาดไหนเชฟหรือชิ้นอย่างนี้เลย
พอประมาณ
ไม่หั่นตามแนวยาวอย่างนี้เลยใช่ไหม
ใช่
แล้วหั่นเพิ่มอีกไหม
หั่นเป็นเต๋า
พอหั่นเป็นลูกเต๋า
เหมือนลูกสี่เหลี่ยม
หั่นเป็นลูกเต๋าใช่ไหม
เหมือนทำยำไข่ดาว
โอ้มันจะไข่ดาวทุกอย่างเลย
ใช่แต่แค่
แต่วันนี้เชฟจะมาผัดกระเพรา
ใช่ แล้วสุดท้าย
เชฟตัวนี้กินเวลามานานแล้วนะเชฟฝนจะตกแล้วเชฟดิเชฟ
ตกไปเถอะ
เชฟดูดิ
มัน
ฝนจะตกแล้วเชฟ
ไม่จะตกแล้วล่ะมันตกไปแล้ว
ปรุงรสชาติเลยใช่ไหม
ใช่ครับผม
ต่อไปเชฟจะใส่น้ำมันนะครับ
ใส่เพิ่มนิดนึงน้ำมันไข่มีอยู่แล้ว
อ๋อ
พอแล้วนี่แหละ
ต่อไปจะใส่พริกแกงใช่ไหมเชฟ
ใช่ใช่ใช่พริกกับกระเทียม
พริกกระเทียม ที่ตำมาเมื่อสักครู่นี้
เอาละครับ ดูนะครับ ใส่เลย ใส่เลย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  เอาละ แล้วก็มาผัดให้กระเทียมกับพริกหอมฮะ <coughs> โอเคนะพอเริ่มหอม เราจะใส่ นี่วัตถุดิบหลักของเรา ไข่ดาว ใส่เลย ที่สอง ใส่น้ำ นิดหน่อย นี่ไง ลำดับต่อไป ปรุง อันแรกเชฟจะใส่ นี่ซีอิ๊วขาว อ๋อ ลำดับต่อไป นี่หอยนางรม ใส่เลย สามน้ำตาล
น้ำตาลหรือเกลือเชฟ
น้ำตาล มีมดด้วย หอม
เป็นไงครับเป็นไงครับเป็นไงบ้างเชฟ
หมาไม่แดก
ทำไมเชฟทำไมหมาไม่แดกอ่ะ
จืดไปหน่อยจืดไปหน่อย
เจอเชฟก็ใส่ ซีอิ๊วขาวไปอีกเชฟ
พอใส่ไม่เค็ม
เป็นไงครับเป็นไงครับคราวนี้เป็นไงบ้าง
อร่อยครับ
อร่อยเหรอ โอ้อย่างนี้ต้องขอชิมบ้างแล้วเชฟ
ยอดแล้ว
พ่อต้องขอชิมบ้างแล้ว
ต่อไป เราขาดไม่ได้เลย คือต้นหญ้าโอเคเอ้ยไม่ใช่กะเพราครับกะเพรา
ใส่เยอะไหมเชฟกะเพรา
ก็ใส่ให้มันหอมเยอะๆหน่อยเชฟชอบ
กะเพราเนี่ยนะ กะเพรานี้เชฟเอามาจากไหน
เอามาจาก หลุมศพ ป่าช้า
โอ้กะเพราป่าช้าเหรอเชฟ
ใช่กะเพราป่าช้ามันจะมีของกลิ่นเยี่ยวหมาขี้หมาเต็มไปหมดเลย
เอาแล้วใครจะกินได้เชฟอย่างเงี้ย
ก็บอกแล้วต่างโลกมากินบ่อย
แล้วเชฟกินไหม
ไม่กินกินทำไมล่ะ
เอาเชฟทำเองทำไมไม่กินน่ะ
เอาก็เชฟทำมั่วเนาะ
มั่วแล้วเนี่ยโอ้ตายแล้วเชฟ
โอเคโอเคเดี๋ยวมันไหม้ก่อน
เอาละครับขั้นตอนนี้ก็เป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะครับ เชฟหนึ่งก็ได้นำเอาใบกระเพรานะครับมาใส่ปรุงรสให้หอมนะครับ ถ้าไม่ใส่ใบกระเพราแล้วก็จะไม่สามารถเป็น ผัดกระเพราไข่ดาวได้นะครับ
โอ้เชฟ เป็นไงสีสัน
ยอด จริงๆอ่ะเชฟเริ่มเด็ดใบกะเพรามันก็เลยเป็นอย่างนี้แหละ
<laughs> เชฟไม่ใส่น้ำเพิ่มเหรอมันแห้งไปเนี่ย
เดี๋ยวใส่ค่อยใส่
โอ้โหนี่ครับฝีมือเชฟหนึ่งบุรพาครับแม่ผัดกะเพราไข่ดาว ใส่น้ำเพิ่มนิดหน่อยเชฟนั่นแหละสุดยอดครับ เรียนจบมาแล้วนี่ไปเปิดร้านเลยไหม
เปิดเลยไม่ใช่
เปิดร้านอะไรร้านเกมร้านอาหาร
อ๋อ <coughs> ร้านให้เขาโดนด่า
เป็นไงครับเป็นไงครับ
ร้อน
ร้อน
โอเค จานอยู่ไหน จา
นี่ไงจานเนี่ย
น โอ้โทษทีเชฟมองไม่เห็น โอเคใส่เลย
เชฟใหญ่ลวกกับเชฟนะอดแดกกันนะ
เอาแล้วนะครับเอ้ยไม่ใช่เอาแล้วนะครับผมก็ทำเมนูกะเพราไข่ดาวเสร็จเป็นที่เรียบร้อย นี่นะฮะสีสัน ก็ดูหมาน่าจะกินหน้าหมาน่าจะชอบนะฮะ หมานี่ยิ้มเลยยิ้มหวานเลยครับผม
คนกินได้ไหมเชฟ
คนก็กินได
ไหนเชฟกินให้ดูดิลองกินให้ดูดิ
้ ดู ไม่มีช้อน
มือเลยเชฟมือเลย
มือแล้วกัน เปิบมือ
เป็นไงฝีมือตัวเอง
สุดยอด
เอาละครับสำหรับเมนูผัดกระเพราไข่ดาวของเจ้าเชฟหนึ่งก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ วันนี้เชฟหนึ่งก็มาทำแทนเชฟพ่อครับ
<laughs> เชฟธงเชฟธง
แม่ไม่ธรรมดานะครับ ทุกคนไม่ธรรมดาจริง หอมมะเนี่ยใช้ได้เนี่ย
อาจจะเหลือแล้วเยี่ยวหมาเต็มๆนี่
เยี่ยวหมามาจากไหนอ่ะ
ก็หมาเยี่ยวเมื่อกี้นี่
จริงเหรอ
จริง
เอามึงเอามึงแดกเฮ้ยกูไม่แดกแล้วเยี่ยวไปแล้วโอเคครับผมถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยก็แล้วกันครับกับช่องเราด้วย channel ครับ มึงแดกเลยคนเดียวมึงแดกไปเลยมึงแดกไปเลย
กินด้วยกันสิ
ไม่เอาเยี่ยวหมาก็ไม่กินแล้ว ไม่กินแล้ว
อันนี้มากินด้วยกัน
ไปแล้ว ไม่เอา ไม่เอา